สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บมะม่วงกันค่ะเพื่อนๆ กว่าจะได้เก็บก็เย็นแล้วนะคะ เพราะว่ากลางวันนี้ร้อนเหลือเกินออกมาไม่ได้ เพราะว่าตัวก็เขียวก็แหล่แล้วพี่น้องเอ้ยมา เราจะเก็บมะม่วงมันจะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำมะม่วงหนึบกัน เพราะว่า อีกหลายต้นก็ทยอยร่วงหมดแล้ว มันสุก พอมันเริ่มสุกก็มีแมลงวันทองมา เราเก็บเลยเนาะมันเป็นช่วงฤดูกาลที่ต้องเก็บแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ลูกใหญ่มากเลย นี่ก็เหลืองแล้วนะเนี่ย เด็ดจากตรงนี้เลยนะคะ เด็ดจากตรงนี้เลยฉันจะได้แตกยอดใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เหลืองๆนี่ก็คือ ต้นนี้ออกลูกครั้งแรกดกเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ดาวปลูกจากเมล็ดนะคะ เป็นไอ้แก้วขมิ้นปลูกง่ายมากค่ะ ทนถึกใครอยากจะปลูก อยากจะกินเปรี้ยวก็ต้นนี้เลยนะเพื่อนๆ ดกมากดาวนะทึ่งมากว่าปลูกจากเมล็ดสามปีได้กินเฉย ตอนแรกก็เขาบอกว่าปลูกจากเมล็ดเนี่ยมันจะไม่ได้กินช้าเนาะ แต่ว่าก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ สามปี สามปีกว่า
นี่เอาพวงนี้นี่
ไหน
นี่
มันดกมากเลยเพื่อนๆ
เอาทั้งพวงเลย
เอาทั้งพวงเลยนี่มันเริ่มเหลืองแบบเริ่มจะนิ่มแล้วนะ เราต้องเก็บแล้วล่ะ เพราะว่า
ต้นมันโทรมแล้ว
มันเป็นฤดูกาลของมันต้องเก็บแล้ว ฝนจะมาแมลงวันทองก็มาเพื่อนๆ เก็บไปเลยค่ะ มันดกมาก พอมันดกมากลูกมันก็จะไม่โตเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเราเสียดายไง เราปลูกกินเองเราจะเสียดายเราไม่ใช่เชิงพาณิชย์เนาะ เลือกลูกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เก็บลูกไว้ ผิวเขาขรุขระแบบนี้นะเพื่อนๆ ผิวขรุขระแบบนี้ แต่ข้างในไม่เป็นไรเราเคย ลองปอกดูหลายลูกแล้ว ก็โอเค ถอยๆมาทางนี้เถิบมาทางนี้ค่ะ เนี่ยมันมันกิ่งมันจะหักอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ มันดก ดาวก็ เด็ดไปกินดิบบ้างฝากเพื่อนบ้างหลายล็อตแล้วนะคะเนี่ยแต่ก็ยังดกอยู่นะเพื่อนๆ จะไปทำมะม่วงหนึบ สักสามกิโลก็พอ อันที่เหลือก็ไว้ทานเรื่อยๆเนาะ ลูกเลือกลูกที่มันแบบ มีมันจะนิ่มแล้วค่ะ ที่ใหญ่ๆเหลืองๆ เวลาเด็ดต้องเด็ดที่ขั้วมันเลยนะเพื่อนๆ มันจะได้แตกยอดใหม่ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดวันหลังก็ต้องมานั่งเด็ดเหมือนเดิม เด็ดขั้วยาวๆตรงนี้เลย เนี่ย
นี่เอาพวงนี้เลยนี่อ้นต้นอยู่นี่
ต้นต้นเอ็นเต้นอยู่นี่เหรอ
<chuckles> เออ เอาทั้งพวงเลย เออ โชว์หน่อยค่ะ
นี่
ต้นต้นเอ็นเต้น
ดู ต้นต้นเอ็นเต้น หน้านางแบบก็มันมากค่ะเพื่อนๆ เราก็อยู่สวนทั้งวันเลยแหละ ทั้งดำทั้งเขียวค่ะ แค่จะปลูกทานนี้คือแบบ ไม่น่าเชื่อนะเพื่อนๆ ว่าแค่สามปีเนี่ยผลผลิตในบ้านดาวไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะม่วง ผักต่างๆเนาะมันเยอะมันกินแบบสบายใจมากแล้วก็อีกอย่างนี้เราแค่ไปหา พวกหมูหมากาไก่มา ส่วนผักในบ้านผักสวนครัว เก็บเอาแถวนี้บ้านเลยปลูกไว้อย่างละต้นสองต้น ดาวปลูกจริงปลูกจังปลูกทุกอย่างพอผ่านไปสามปี ได้ทานค่ะ ต้นหลังก็มีมะนาวหลายต้นนะเพื่อนๆเอาเอาอีกหน่อยนึง มุดมาทางนี้อืมดกจริงต้นนี้ ดูเพื่อนๆเนี่ย มันดก ดกสักกิ่งมันแบบเสียศูนย์เลยกิ่งมันแบบ ถ้าเป็น แม่ลูกอ่อนก็คือแบบลูกดกมาก แบบทรงแบบไม่เป็นทรงนะคะเนี่ยเดี๋ยวพอ พอดาวเก็บลูกเขาหมดเดี๋ยวดาวจะตัดแต่งกิ่งให้เขาสวยงาม แล้วก็ พร้อมที่จะออกลูกในปีหน้า แค่นี้ พอแล้วยังน่าจะพอแล้วแหละตะกร้านี้เกินสามโลแล้วค่ะนี่เยอะเกินไปละ นี่อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นดาวจะเอาไปทำเป็นมะม่วงหนึบค่ะเพื่อนๆ อ่าเราดาวก็จะดูใน YouTube แล้วก็มันเป็นการแปรรูปเนาะไม่งั้นกินไม่ทัน เดี๋ยวดาวจะไปเก็บมะม่วงเอ่อเขียวเสวยด้วยนะเพราะว่าตอนนี้พอแก่จัดแล้วแมลงวันทองมา ไม่ได้ทานหรอกค่ะ มันเน่า <laughs> เน่าคาต้นเพราะว่าแมลงวันมา เดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วง อ่า ชนิดที่อร่อยอร่อยมันๆพวกเขียวเหวยกันค่ะ ไปค่ะ ต้นนี้ต้นนี้ก็อร่อยนะเพื่อนๆเนี่ย ต้นนี้ดาวซื้อมาดาวไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร ปลูกมาสามปีกว่าออกออกผลทุกต้นเลย ดูค่ะเพื่อนๆ มันดกค่ะ มันหน้าตาเป็นแบบนี้ รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวตอนเป็น ยังไม่แก่จะเปรี้ยวๆ แต่พอแก่แล้วจะมันๆกรอบๆอร่อยมากค่ะ ตอนแรกก็จะเอาทิ้งนะ แต่พอชิมดู โอ้ ใช้ได้เก็บไว้ นี่ ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เนี่ย แต่ว่าดาวไม่เก็บต้นนี้ดาวจะไปเก็บ วิ นี่ เขียวเหวย เขียวเหวยนี่นวลเต็มที่น่ะ เห็นไหมพอเริ่มแก่จัดก็เริ่มจะมีรูแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย แต่ว่าเขาต้องกินแก่ไงถึงจะอร่อย เราก็จะเด็ดตั้งแต่ขั้วนี้เลย ต้นก็เล็กๆค่ะ ปลูกมาพร้อมๆกันไล่ๆกันสามปีกว่า แต่ต้นนี้เล็กๆเองปลูกไว้ข้างบ่อ ลูกไม่เยอะหรอกค่ะ เอ่อเป็นพันธุ์ที่ไม่ดกเลยเขียวเหวยเนี่ย ไม่ดกแต่ว่ามีลูกให้ทานตลอด ปลูกมาสามปีเขาออกลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่เขาออกไม่เยอะ ได้อยู่ประมาณยี่สิบกว่าลูกนี่แหละ แต่ว่าดาวเก็บหมดเลย เพราะว่า มันเริ่มจะแมลงวันทองมาแล้ว
โชว์หน่อยค่ะ
นี่ สวยๆ ผิวนวลๆ รสชาติจะมันๆนะคะ เขียวเหวยทุกคนก็รู้จักดีเนาะ มาทางนี้ค่ะยังมีอีกนะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลย ว่าถ้าเก็บไม่หมด ก็เสร็จแมลงวัน เราไม่ได้ทานหรอก นี่เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะ แอบอยู่ใต้ใบ เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะเพื่อนๆ ก็ได้ทานอยู่นะ อ่ะลูกนี้เก็บเอาไว้ดูเล่นก่อน ได้ทานนะ ปลูกต้นไม้ใครมีที่เยอะๆนี่อิจฉาคนมีที่เยอะๆ ปลูกไว้เลยค่ะต้นไม้ ดูค่ะเพื่อนๆ อืม น่าอร่อยมากเลย ชวนเพื่อนมาปลูกต้นไม้กันนะคะ ปลูกแล้วได้ทาน อยู่ในบ้านสวนมีความสุขค่ะ แล้วก็มีผลไม้ มีดอกไม้ มีผักผลไม้ให้เรากิน โดยไม่ต้องซื้อเลย มีซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ในบ้าน ดีมากเลยปลูกต้นไม้ ไปปลูกกันค่ะ